ก่อนอื่นก็ เราคงจะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแนวคิดพุทธเศรษฐศาสตร์ หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย จุดใหญ่ของมันคืออะไร ประเด็นหลักของ แนวคิดคือถ้าเป็นแนวคิดเชิงพุทธเนี่ยพูดง่ายๆก็คือ ทำยังไงถึงจะทำให้ชีวิตเรา อยู่โดยปราศจากความทุกข์นะ แต่นี้ถ้าเราไม่มีความทุกข์เนี่ยความหมายมันก็คือ เราก็มีความสุขเพราะว่า สิ่งที่ความทุกข์มันก็คือ ความอึดอัดขัดข้องความ รู้สึกกระวนกระวายความไม่สบายใจต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราอยู่โดยปราศจากความทุกข์ ความหมายมันก็คือความสุขแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายจริงๆเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ รัชกาลที่9เนี่ย ท่านก็ได้เอาแนวคิด จากพุทธธรรมเนี่ย มาเป็นหลักการเหมือนกัน คือคำว่าประโยชน์สุข เพราะว่าประโยชน์สุขเนี่ยจริงๆแล้วคือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่าน บอกสาวกของท่านคือตรัสให้สาวกของท่านที่เป็นพระอรหันต์เนี่ย จงจาริกไปเพื่อประโยชน์สุขของ มหาชนทั้งหลาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือ เราจะครองแผ่นดินธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชน สยามชาวสยาม เพราะนั้น ถ้าเราไม่เข้าใจความหมาย เรื่องประโยชน์สุข หรือว่าความสุขเนี่ย เราก็จะ มองทุกสิ่งทุกอย่าง ไปในทางอื่น เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราจะคิดถึงเรื่องความสุขกับประโยชน์สุข เป็นเป้าหมายสูงสุดใน ชีวิตของมนุษย์ อันนี้เราก็จะมอง ในแนวพุทธเศรษฐศาสตร์หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียง นี่ พอเรามองในแนวนี้เนี่ย สิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ได้ตรัสไว้ก็คือ ความพอเพียงเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เราต้องอยู่อย่าง อดอยากอัตคัดขัดสนนะ แต่ว่า มีพออยู่พอกินพอ ไม่ลำบากนะแต่ว่าในขณะเดียวกัน ก็ไม่จำเป็นต้องสะสมอะไรให้มันมากเพราะว่าถ้าหากว่า เราต้องสะสมมาก มันก็จะมีอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งเราก็อาจจะ เกิด ต้องหาวัตถุทรัพย์สินเงินทองเพิ่มมากขึ้น โดยไม่มีความจำเป็น หรือ คือการจริงมันจำเป็นสำหรับคนเหล่านั้นคือ เพราะว่ากิเลสของเขาหรือว่าความต้องการของเขาเนี่ย คือต้องการ มีทรัพย์สินเงินทองเพราะนั้น แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่มีความต้องการมากถึงขนาดนั้นเนี่ย ส่วนที่เหลือเราก็สามารถที่จะ เอาไปแบ่งปันช่วยเหลือคนที่เขา มีน้อยกว่าทุกข์ยากกว่า เพราะว่า หลักเบื้องต้นใน ศาสนธรรมหรือศาสนาพุทธเนี่ย ก็ท่านอธิบายว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัตว์กับมนุษย์สัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยนะ คือจริงๆแล้วมันก็รวมทั้งพืชด้วยแต่ว่า สิ่งที่มันเห็นได้ชัดกว่าก็คือสัตว์เนี่ย คือสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วเนี่ย ย่อมหนีไม่พ้นความทุกข์ นะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ เราจะหาความสุข จากการสร้างความทุกข์ให้คนอื่น เพราะฉะนั้น การที่ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่าเมื่อ มันเหมือนกับเรา เป็นนกกระจาบติดบ่วงติดแล้วที่เขา มาดักเนี่ย แทนที่ เราจะพยายาม ทะเลาะกันหาทางที่จะเอาตัวรอดไปคนเดียว ถ้าเราช่วยกันบินไปทั้งหมดเนี่ย ทุกคนก็จะ รอดปลอดภัย เพราะฉะนั้นประโยชน์สุขเนี่ย มันแฝงอยู่ในความหมายอันนี้นะ นั้นถ้าหากว่าไม่เข้าใจ ในเรื่องเหล่านี้ เราก็จะไม่เข้าใจพุทธธรรมไม่เข้าใจ เศรษฐกิจพอเพียง และเราก็จะวิ่งตาม เทคโนโลยีวิ่งตาม คือการวิ่งตามเทคโนโลยีไม่ใช่เป็นของเสียหายเลยเพราะว่า เทคโนโลยีมันมีทางช่วยให้ชีวิตเรา ถ้าใช้ความคิดแบบฝรั่งก็คือ ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ปัญหาจริงๆที่มันเกิดขึ้นในโลกก็คือว่า เทคโนโลยีมันไม่สามารถจะแก้ปัญหาสำคัญสำคัญของโลกได้ เพราะว่าถ้ามันแก้ได้เนี่ย เราจะไม่มาถึงจุดที่เรามีปัญหาอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ตัวที่เราจะแก้ปัญหาได้เนี่ย ก็คือ นวัตกรรมสังคม และเศรษฐกิจพอเพียงหรือพุทธเศรษฐศาสตร์เนี่ย ก็เป็นนวัตกรรมสังคมที่สำคัญ เพียงแต่ว่า ก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วก็ไม่ยาก แต่เป็นเรื่องที่ จะให้คนเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตาม ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน อย่างกรณีของเราเนี่ยใน ถ้าลองเปรียบเทียบกับประเทศสิงคโปร์ซึ่งเรา ตื่นเต้นว่าเขาเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าอะไรต่างๆเราก็ อย่าลืมว่าข้อที่หนึ่งก็คือ ประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นประเทศที่ มีการพัฒนา ทรัพยากรมนุษย์ของเขา อย่างเต็มความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกประเทศ ถ้าพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างเต็มความสามารถเขาก็จะ มีความเจริญก้าวหน้า ตัวอย่างก่อนหน้าสิงคโปร์ก็คือประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นเกาหลีตามมา แล้วถ้าดูตะวันตกก็คือประเทศฟินแลนด์อะไรทำนองนี้ที่ยกเป็นตัวอย่าง ทีนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ส่วนหนึ่งที่เขาจำเป็นต้องพัฒนาประเทศเหล่านี้ที่เขาต้องการทรัพยากรพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเขาเนี่ย เพราะเขามีข้อจำกัดเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ในขณะที่เราไม่มีข้อจำกัด เพราะนั้นทำไมเราไม่พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และให้ใช้ร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติเพราะว่าต่อไป สิงคโปร์เนี่ยก็จะมี ปัญหาถ้าหากว่ามีการปิดประเทศไปนานเนี่ยสิงคโปร์ก็จะ ค่อนข้างจะเดือดร้อนในเรื่องอาหารและถ้าหากว่า นักท่องเที่ยวไม่มา ที่สิงคโปร์ไม่มีคนมาจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆสิงคโปร์ก็ลำบากแต่ว่าขณะนี้จริงๆแล้วสิงคโปร์เขา มีทางออกแต่ว่าปัญหาว่า เขาจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนคือ เขาก็จะไปลงทุนทางด้านการเกษตรขนาดใหญ่ข้างนอกประเทศ เช่นเดียวกับที่ญี่ปุ่นก็ เขาไม่มีน้ำมันแต่เขาไปลงทุน ในตะวันออกกลาง ไปซื้อถ่านหินเป็นเจ้าของถ่านหินในออสเตรเลียอะไรต่างๆนี้ แต่ว่าอันนั้นก็มันก็เป็นการพัฒนาในลักษณะที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างเดิมก็คือขณะนี้ เราต้องรู้ว่าโลกมัน มีความจำกัดของมันโลกเราก็เป็นเหมือน เรือเดินอากาศเหมือนเครื่องบินลำหนึ่งเพราะว่าเรา ไม่สามารถที่จะมีทรัพยากรอะไรได้เพิ่มเติมนะเพราะฉะนั้น ในโลกนี้มันก็มีความจำกัดแล้วเราก็ อยู่ในอวกาศ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราใช้อะไรมากเกินตัวไปเนี่ย เราก็อยู่ลำบากเพราะฉะนั้น แต่นี้ คนทั้งโลกอาจจะไม่ได้มองภาพอย่างนี้ เราก็มามองเฉพาะในประเทศของเราว่า ในเมื่อเราเอง เราสามารถที่จะอยู่ได้ในลักษณะที่ ใช้ทรัพยากร อย่าง มีประสิทธิภาพไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม มีอาหารพอกินแล้วเนี่ย เราจะถามตัวเองอีกว่า เราจะต้องการความสุขอะไรมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่า ถ้าเราไม่ตั้งคำถามเหล่านี้ให้กับตัวเองเนี่ย เราก็จะวิ่งไปสู่จุดที่มันเป็นปัญหาอยู่เสมอ